ล่าสุดนะคะ เทศบาลนครพิษณุโลกได้มีการนำร่องทำปุ๋ยอินทรีย์จากขยะเปียกนะคะ ที่เก็บได้จากตลาดแล้วก็ร้านอาหาร ผสมกับใบไม้แห้งค่ะ แล้วก็ที่เก็บจากสวนสาธารณะทุกวันนะคะ เริ่มดำเนินการมาแล้ว 1 ปี จัดการขยะเปียกได้ถึง 1,100 ตันด้วยกันค่ะ หลังจากที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้มีการปิดบ่อขยะ จนเป็นเหตุนะคะ ให้หลายสิบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องหากระบวนการในการจัดการขยะค่ะ เทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ประสบกับปัญหาดังกล่าวนี้เช่นเดียวกัน ก็มีการนำองค์ความรู้ในเรื่องของการจัดการกับขยะอินทรีย์ในพื้นที่ เทศบาลนำร่อง 4 ชุมชนค่ะ โดยใช้กระบวนการทำกองปุ๋ยหมัก ขยะอินทรีย์ อาหารสด พืชผักเศษอาหาร เทกองถมด้วยใบไม้แห้ง สามารถที่จะรองรับขยะอินทรีย์ได้วันละ 1-2 ตัน ตลอดระยะเวลาเกือบปีที่ผ่านมา ก็สามารถที่จะจัดการกับขยะเปียกนะคะ อยู่ที่ 1,107 ตันอย่างเบ็ดเสร็จ ไม่มีกลิ่น ไม่มีแมลงมารบกวน แถมได้ปุ๋ยหมักพร้อมใช้เตรียมขยายผลในพื้นที่ต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านนางเปรมฤดีชามพูนทนะคะนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกก็ได้กล่าวว่าโครงการจัดการขยะของเทศบาลนครพิษณุโลกปัญหาการจัดการขยะของจังหวัดพิษณุโลกนะคะค่อนข้างมีปัญหาเป็นอย่างมากเพราะว่าสถานีฝังกลบขยะไม่มีคณะกรรมการปฏิกูลจังหวัดพิษณุโลกนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกออกนโยบายของจังหวัดว่าให้มีการคัดแยกขยะแบบ 100% ความหมายก็คือขยะขายได้ให้มีการคัดแยกนำไปขายขยะเปียกที่ขายไม่ได้ให้คัดแยกแล้วนำไปทำปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งขยะเปียกในปัจจุบันมีมากถึง 60% ของปริมาณขยะที่เหลือจากการคัดแยกขยะมาแล้วดังนั้นเทศบาลนครพิษณุโลกได้ดำเนินการโครงการนำร่องทำปุ๋ยอินทรีย์จากขยะเปียกที่โซน 4 นะคะโดยขอให้ร้านอาหารขนาดใหญ่โรงแรมช่วยคัดแยกขยะเปียกหรือว่าขยะข้าวหมูวันละ 500 กิโลกรัมและในส่วนของเทศบาลก็จะนำเศษผักเศษพวงหรีดตามตลาดนำมาทำด้วยที่ผ่านมาค่ะสามารถจัดการขยะเปียกได้ถึง 61,200 กิโลกรัมและตอนนี้นะคะโครงการทำปุ๋ยเองโดยนำมาหมักกองนะคะใช้กระบวนการทางวิชาการแบบง่ายๆโดยการเทกองขนาด 3x3 เมตรใช้ขยะเปียกต่างๆเช่นเศษผักเศษอาหารเทสลับกับใบไม้แห้งเป็นกองเดียวกันค่ะแล้วก็สามารถจัดการขยะเศษอาหารได้ตลอดสัปดาห์ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 1 ปีแล้วค่ะมีการทำปุ๋ยอินทรีย์พร้อมใช้งานกว่า 10 ตันถือว่าประสบความสำเร็จเป็นปุ๋ยอินทรีย์เรียบร้อยแล้วค่ะ